ว่าคนไทยเนี่ยจ่ายค่าไฟฟ้าแพงที่สุดในโลก โดยเฉพาะในช่วงวิกฤตพลังงานนะครับ อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างที่ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเลขข้อเท็จจริงนะครับ ติดตามได้จากรายงานนี้ครับ
ในยุคที่คนไทยต้องจ่ายค่าไฟฟ้าที่แพงขึ้นทุกคนได้รับความเดือดร้อนกันมากและเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งแก้ไขจนเกิดข่าวลือออกมาว่าทำไมคนไทยจ่ายค่าไฟฟ้าแพงที่สุดในโลกโดยเฉพาะเมื่อเกิดวิกฤตพลังงานสงครามรัสเซียยูเครนเรื่องนี้จึงต้องมาเปิดดูสถิติข้อเท็จจริงเพื่อพิสูจน์อันดับแรกต้องทำความเข้าใจถึงที่มาของปริมาณการผลิตไฟฟ้าที่ใช้ในประเทศหนึ่งหนึ่งว่ามาจากไหนบ้างการจะมีไฟฟ้าส่งให้ประชาชนใช้ในทุกครัวเรือนทุกภาคธุรกิจทุกอุตสาหกรรมอย่างเพียงพอได้แต่ละประเทศจำเป็นต้องมีแหล่งผลิตไฟฟ้าหลักซึ่งคือโรงไฟฟ้าที่เสถียรใช้เชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าเช่นก๊าซธรรมชาติถ่านหินและนิวเคลียร์ซึ่งไทยใช้เชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาติมากกว่าครึ่งหนึ่งของการผลิตทั้งหมดรวมถึงต้องซื้อมาจากประเทศเพื่อนบ้านเช่นเดียวกับหลายประเทศในยุโรปที่ซื้อจากรัสเซียที่กำลังโดนคว่ำบาตรจากยุโรปในขณะนี้ทำให้ราคาการซื้อขายก๊าซพุ่งสูงขึ้นซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่สุดที่ทำให้ราคาค่าไฟฟ้าทั่วโลกแพงขึ้นนอกจากโรงไฟฟ้าที่เสถียรก็ยังมีโรงไฟฟ้าที่ผลิตไฟได้ตามฤดูกาลหรือช่วงเวลาอย่างโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนที่หลายประเทศหันไปเพิ่มการผลิตไฟฟ้าประเภทนี้มากขึ้นเช่นพลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานน้ำพลังงานชีวมวลแต่ข้อเสียของการผลิตไฟฟ้าชนิดนี้ก็คือไม่มีความแน่นอนไม่สามารถพึ่งพาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนื่องจากปัจจัยช่วงเวลาลมฟ้าอากาศและโดยปกติแล้วประเทศหนึ่งหนึ่งจะมีการผลิตไฟฟ้าให้พอดีกับความต้องการใช้งานในแต่ละวันเนื่องจากไฟฟ้าไม่สามารถเก็บไว้ได้เหมือนกับน้ำมันและถ้าหากมีโรงผลิตไฟฟ้าแห่งใดหรือแหล่งเชื้อเพลิงแหล่งใดเกิดมีปัญหานั่นอาจทำให้ไฟฟ้าไม่พอใช้ทันทีทุกประเทศจึงต้องมีระบบผลิตไฟฟ้าสำรองเพื่อรองรับเหตุต่างๆที่ทำให้ไม่สามารถผลิตไฟฟ้าตามปกติได้อาทิแหล่งก๊าซธรรมชาติหยุดจ่ายก๊าซธรรมชาติเพื่อซ่อมแซมหรือโรงไฟฟ้าหยุดผลิตไฟฟ้าเนื่องจากเกิดเหตุขัดข้องหรือปิดซ่อมบำรุงซึ่งรวมทั้งกรณีการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนผันผวนโดยปัจจุบันสำรองไฟฟ้าของไทยอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ในบางประเทศที่มีการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนมากต้องมีไฟฟ้าสำรองมากตามไปด้วยบางประเทศกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวแต่การจะมีไฟฟ้าสำรองไว้ก็ต้องมีการลงทุนเพิ่มทั้งค่าก่อสร้างค่าสายส่งเป็นต้นทั้งหมดนี้คือต้นทุนดังนั้นจึงต้องมีการประเมินกำลังการผลิตไฟฟ้าสำรองที่เหมาะสมสอดคล้องกับกำลังการผลิตไฟฟ้าที่ใช้ได้จริงเรามาเปรียบเทียบกันว่าแต่ละประเทศในโลกใครกันที่จ่ายค่าไฟแพงที่สุดดูจากในช่วงของวิกฤตเดือนกันยายนปี สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า โดยพบว่าประเทศที่จ่ายค่าไฟฟ้าสูงเป็นอันดับหนึ่งคืออิตาลีที่ต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นจากค่าไฟเฉลี่ยทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว จนเกิดเหตุการณ์ที่ชาวเมืองอิตาลีออกมารวมตัวกันประท้วงเผาบิลค่าไฟที่หน้าศาลากลางเมืองมาแล้ว รองลงมาคือสวีเดนที่พุ่งขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สเปนที่พุ่งขึ้น แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เยอรมันที่พุ่งขึ้น เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ สหรัฐอเมริกาพุ่งขึ้น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อกลับมามองที่ประเทศไทยกลับพบว่าพุ่งขึ้นเพียง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และเมื่อดูในอาเซียนพบว่าประเทศฟิลิปปินส์มีค่าไฟฟ้าต่อกิโลวัตต์ต่อชั่วโมงถึง หกบาทสิบเจ็ด สตางค์ รองลงมาคือสิงคโปร์ที่ ห้าบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ต่อกิโลวัตต์ต่อชั่วโมงกัมพูชาที่ สี่บาทเก้า สตางค์ต่อกิโลวัตต์ต่อชั่วโมง และถึงจะเป็นประเทศไทยที่ สามบาทเก้าสิบ สตางค์ต่อกิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ตัวเลขเหล่านี้ยืนยันแล้วว่าประเทศไทยของเราไม่ได้จ่ายค่าไฟฟ้าแพงอย่างที่มีข่าวลือแน่นอน ทีมข่าวเศรษฐกิจ ท็อปนิวส์รายงาน